จุดตำหนิพระคงจุดนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดตายในการพิจารณาพระคงเลย เดี๋ยวผมจะมาบอกนะฮะว่าดูตรงไหนนะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่นะฮะเซียนพระหรือนักสะสมเนี่ยใช้ในการซื้อขายพระคงจริงครับ ซึ่งนะฮะจะอยู่นะฮะบริเวณเส้นคอนะฮะนี่นะครับ ถ้าเราพลิกมาเนี่ยจะเห็นเส้นคอเนี่ยเป็นวงกลมนะฮะเป็นครึ่งวงกลมอย่างเงี้ยนะครับนี่นะฮะ ของเก๊นะฮะจะเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะฮะนี่นะฮะ จุดนี้เป็นจุดสำคัญเรียกได้ว่าเป็นจุดตายในการดูพระคงเลยนะฮะสำหรับ พี่ๆที่มือใหม่ในการดูเวลาเราพลิกเราเห็นเลยเป็นครึ่งวงกลมเนี่ย อันนี้เป็นจุดที่เขา ส่งต่อกันนะเซียนพระเนี่ย ส่งต่อกันแบบ เป็นคนต่อคนเลยนะนี่นะนี่เอามาแบ่งปันนะครับนี่ในการพิจารณานะฮะพระคงลำพูนนะสำหรับที่ท่านใดนี้ที่มีพระคงก็สามารถส่งภาพให้ผมได้ที่ ID ด้านล่างนะฮะผมก็ยินดีรับเช่าด้วยนะครับ